ชีวิตของคนทำงานออฟฟิศ เช้ามาก็เร่งรีบเข้างาน เพื่อทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย ไม่ได้สนใจสังคมภายนอกที่ไม่ใช่เมืองหลวง มีใครหลายคนที่รอคอยความหวัง รอคอยผู้ให้โอกาส ให้ความรู้ ให้ทักษะ และประสบการณ์ จาร์ดีน เอนจิเนียริ่ง ผู้ที่มีความรู้ทักษะและประสบการณ์ เราจึงมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนจากการเป็นผู้รับ กลายเป็นผู้ให้ ผู้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ผู้ที่ต้องการตอบแทนสังคม คำว่า CSR หลายคนอาจมองว่ามันคือการสูญเสียเงินเพื่อสร้างภาพ แต่จริงๆแล้วใครจะรู้มั้งว่ามันคือ
โอเคครับ มีใครเสนอเกณฑ์อื่นอีกไหมครับผม
ควรจะเพิ่มเนาะเรื่องการขาดแคลนว่าโรงเรียนเขาขาดแคลนจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าดีครับงั้นเราควรจะดูเรื่องความขาดแคลนเพิ่มขึ้นนะครับ
ดีไหม
โอเค งั้นสรุปเกณฑ์การคัดเลือกโรงเรียนก็เป็นตามนี้แล้วกันนะครับ คิดว่าไงกันบ้างเอ่ย เห็นด้วยไหม
ค่ะเห็นด้วยค่ะ
เฮ้ยไม่ work อย่างนี้ไม่ work ไม่ work
การที่เราเห็นคุณค่าของเงิน คุณค่าของสังคม การนำเงินส่วนที่เป็นผลกำไรเพียงเศษเสี้ยวหนึ่ง เพื่อสร้างกิจกรรม สร้างประโยชน์ สร้างความรู้ดีๆ และอีกทั้งยังเป็นการรักษาโลกอันทรุดโทรมของเราใบนี้ไว้ วันนี้ Jardine Engineering ของพวกเรา ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งแรก ปรากฏการณ์อันทรงคุณค่า และนำมาซึ่งความปลาบปลื้มของพวกเราทุกคน กับกิจกรรมดีๆที่ผ่านไปแล้ว กิจกรรมที่เราเรียกมันว่า จาร์ดีนจิตอาสา
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอไม่คิดว่าจะรักได้มาก มาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่ ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ
ประทับใจ happy ก็ไปทำเพื่อสังคมเหมือนกับว่าได้ไปทำบุญ ได้ไป เห็นพนักงานเราแบบว่าโหร่วมแรงร่วมใจ มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเลย สนุกด้วยให้มีอีกค่ะ ชอบ
สนุกดีค่ะ ก็ดีมีน้องๆมาช่วยทำงานเห็นแบบผู้บริหารระดับสูงเงี้ยเขาก็มาทำงานมาช่วยกันด้วยรู้สึกดีค่ะ
ก็ดีค่ะเห็นทุกคนช่วยกันดี สนุกดีค่ะ อยากให้มีอีก
ก็รู้สึกดีนะคะ ได้ทำอะไรเพื่อสังคม ก็สนุกดีค่ะ อยู่กับเด็กๆ น้องๆ น่ารักดีช่วยกันทำความสะอาด
ก็สนุกดีค่ะ ร้อนไปหน่อยแต่ว่ามันเหนื่อยแต่ว่ามันมีความสุข แล้วก็คุ้มกับที่ได้ไปค่ะ ก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีก
ก็ดีครับ ก็สนุกดีครับ ก็แต่ทำอะไร ไม่เป็นช่วยเขาอะไรไม่ค่อยได้เยอะ ก็จับไฟอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็โอเคนะเขาก็ ดูยิ้มแย้มดูเหมือนแบบว่า เออเหมือนรู้สึกเขาผมว่าเขาก็น่าจะดีใจแหละแบบโรงเรียนมันได้อะไรใหม่ๆ อ๋อไปครับ
ก็รู้สึกดีได้เห็นเด็กๆมีความสุขครับ โอเคอยากให้มีการจัดทุกๆปีต่อไปเรื่อยๆ
เออ แต่ผมว่ามันก็ work นะ โอเคนะหนุกหนานหนุกหนาน โอเค แค่เนี้ย แล้วเราจะมาเจอกันครั้งต่อไป
คุยโทรศัพท์แล้วเจ๊ก็เดินหนีออกไป เออแล้วก็เลยเป็นที่มาของมุกนี้
ห้องประชุม take 1 action
คิดว่าไงบ้างครับ ดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ไม่ work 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 เฮ้ยอย่างนี้ไม่ work
Take 2 action
เฮ้ยไม่ work อย่างนี้อย่างนี้